จังหวัดสงขลาก็ปังสุดฉุดไม่อยู่นะคะ บริษัท Mediacorp สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศสิงคโปร์ค่ะได้เลือกพื้นที่ในตัวเมืองหาดใหญ่แล้วก็เมืองสงขลานะคะในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Richest นะคะสะท้อนความเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่าอีกด้วยค่ะ หลังจากบริษัท Mediacorp สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศสิงคโปร์นะคะได้ยกทัพทีมงานนักแสดงนำที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศฮ่องกงสิงคโปร์และมาเลเซียมาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Richest ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลาเป็นสถานที่ในการถ่ายทำโดยเป็นเรื่องราวความฝันของหญิงสาวอยากมาเรียนเดินแบบในเมืองไทยกับชายหนุ่มผู้มีความฝันอยากเรียนมวยไทยซึ่งจะมีฉากสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติท้องทะเลที่สวยงามของนครสงขลาสถาปัตยกรรมเก่าแก่ในพื้นที่นครสงขลาและสถานที่ท่องเที่ยวย่านเมือง ย่านในเมืองของหาดใหญ่นะคะ
ครับ
ร่วมในฉากซึ่งจะออกอากาศสามประเทศในช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ
นางสาวยันนะขุนดำริพนักงานร้านกัชชะฮาลาลนะครับซึ่งขายกุ้งทอดไก่ทอดและข้าวเหนียวมะม่วงบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์หน้าโรงแรมบีการ์เด้นพลาซ่าก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากครับหลังมีทีมงานติดต่อและเลือกให้เป็นร้านหนึ่งในฉากที่พระเอกนางเอกก็มาซื้อของโดยในฉากก็มีเป็นซีนที่พระเอกนางเอกหยอกล้อกันหยอกล้อด้วยการถือกุ้งนะครับแล้วก็มาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงนะครับจึงคิดว่าเมื่อภาพยนตร์ได้ถ่ายทอดออกสู่สายตาคนต่างชาติผลพวงที่ได้คือการกระตุ้นและดึงดูดให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่มากยิ่งขึ้นอีกทั้งอยากขอความร่วมมือชาวสงขลาร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีมอบรอยยิ้มและสร้างความประทับใจครับ
อืมค่ะ
ค่ะตื่นเต้นมากแล้วแบบ เขาก็คุยดี อาจจะใส่ดีแล้วก็มีนางเอกกับพระเอกมายืนข้างหน้าตรงนี้อะค่ะมายืนซื้อกุ้งได้ซื้อกุ้งแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง รู้สึกดีค่ะว่าของที่หาดใหญ่เราอะค่ะก็คือจะดังไปถึงที่ต่างประเทศอะค่ะใช่แล้วก็แบบเขาก็บอกว่าเออมันจะมีไม่ใช่แค่สิงคโปร์อะค่ะมันจะมีขยายไปอีกประเทศหลายๆประเทศอะค่ะจะทำให้แบบ เศรษฐกิจก็คือดีขึ้นเพราะว่าเออมันก็ไปออกช่องใช่ไหมคะก็เออคนนู้นคนนี้ก็ดูก็เออเป็นที่น่าสนใจอะค่ะค่ะก็คือไปหลายๆจุดหาดใหญ่ด้วยรู้สึกว่าจะไปแถวสงขลาด้วยอะค่ะก็คือมันจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเงี้ยค่ะ